สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้กับ madam finland ก็มาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทอดบักพริกจ้ะ ทอดพริกนะคะ ซื้อพริกนี่มา พริก เป็นพริกหวานนะจ๊ะ พริกหวานเผ็ดน้อย ก็จะเอามาชุบใส่แป้ง ชุบไข่ใส่แป้งทอดนะจ๊ะพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้า นี่ไปซื้ออยู่ตลาดมา ถุงบักใหญ่ ถุงบักเอฟ 10 บาทจ้ะ อันนี้บ่ทันเอามาเบิดนี่จ้ะ เอามาแค่พอประมาณส่ำนี้จ้ะ บ่ได้เอามาทอดเบิดเด้อจ้าพี่น้อง ซื้อมาตั้ง 20 บาทพู้นเด้ มันถุงละ 10 บาทเด้อจ้ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปทอดกับ madam finland เลยเนาะจ้ะเนาะ ทอดเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เป็นบักพริกทอดนะจ้า นี่ชุบแป้งทอดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แซ่บๆนำกันนะจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ นี่ก็สิกัดเป็นคำๆเอาเด้อจ้าพี่น้อง ตาแซ่บนะจ้า แล้วเราก็มีตำซั่วนะคะ ตำขนมจีนใส่ปูสะแหมนะคะ เพื่อนๆจ้า ผู้ใดทันได้กินข้าวจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า หิวข้าวแฮงๆจ้า มื้อนี้กับบรรยากาศแล้วพี่น้องนะ ให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ โอ้ย ร่มเย็นสบายค่ะ ช่วงนี้ก็ 5 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ ร่มเย็นสบายดี โอ้ย ผู้ใดบ้านไผเย็นจังซี่บ่จ้าพี่น้อง มาๆ เฮาก็ไปกินข้าวนำกันก่อนนะจ้า เบิ่งบักม่วง บักม่วงก็ห้อยอ้อนต้นเอ็นเตนก็โลนเกือบเบิดแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า ก็สิบ่เหลือหยังดอกเนาะ ลากินข้าวด้วยกันไหมลูก หืม มากินข้าวด้วยกัน หิวข้าวไหมคะ ลอล่าหิวข้าวไหมคะ หืม หิว บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่นี่ แม่ข้าแต่ยากก็บ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวให้กินอยู่ โอ้ แต่รู้โตนคักเนาะ มา เดี๋ยวแม่จะให้กินข้าวกับไก่เนาะ กินด้วยกันนะลูกเนาะ เดี๋ยวจะแบ่งไก่ให้กินจ้า โอเคจ้ะพี่น้อง คันผู้ใดมักก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ madam finland นะจ้า ปลูกพริกปลูกหยังอยู่นี่ ปลูกกันอีหยัง ไอ้นิดๆน้อยๆ อย่าพี่น้องจ้า อยู่ข้างร้าน อยู่หน้าร้านนะ มา บ๊ายบายจ้า ลอล่า บ๊ายบายกันลูก ลอล่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC ก่อน ลอล่า ลอล่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ลอล่าว่าบ๊ายบายแล้ว หิวข้าวแล้วจ้า